Leasehold คือถ้าแปลตรงความหมายก็คือการเช่าระยะยาวนะครับ แต่ที่คนไทยจะรู้จักกันในชื่อของคำว่าเซ้งนั่นเองนะครับ การเช่าเนี่ยสามารถทำได้แบบ สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปียังไงก็ได้นะครับ เช่าระยะยาวก็ไม่ใช่แค่ปีต่อปีเหมือนเราเช่าคอนโดหรือเช่าอพาร์ตเมนต์จะเป็นแบบ ห้า ปี สิบ ปีขึ้นไปนะครับ สูงสุดการเช่าต่อครั้งของ leasehold เนี่ยได้แค่ สามสิบ ปีนะครับ แต่ สามสิบ ปีเนี่ยสามารถต่ออายุได้ สอง ครั้ง พูดง่ายเราเช่าครั้งที่หนึ่ง สามสิบ ต่ออายุครั้งที่หนึ่งก็อีก สามสิบ เป็น หกสิบ และต่ออายุครั้งที่สองก็เป็น เก้าสิบ ปีนะครับ เหตุผลของการซื้อ leasehold เนี่ยต้องบอกว่าทำมาสำหรับให้ชาวต่างชาติซื้อบ้านและที่ดินนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะซื้อเป็นแบบ leasehold แบบนี้ ถามว่าทำไมคนไทยสามารถซื้อ leasehold ได้ไหมซื้อได้นะครับ แต่ก็ต้องพูดว่าคนไทยไม่ค่อยอินกับการที่เราเช่าไปแบบ สามสิบ ปี หกสิบ ปี เก้าสิบ ปีแล้วต้องคืนทรัพย์สิน เราอยากได้ทรัพย์สินที่เป็นของเราไปตลอดชั่วนาตาปี ไม่อยากคืนกรรมสิทธิ์นั้น ดังนั้นจ่ายเงินไปแล้วก็เลยอยากได้กรรมสิทธิ์ไปถาวร คนไทยก็เลยยังไม่ค่อยอิน